มีนะหลายคนแม้จะรู้ว่าตัวเองตายนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ทำอะไรไม่ถูก แต่เรามีครูบาอาจารย์เนาะ เรารู้ว่าตายแล้วเราจะทำอะไร มีประเภทหนึ่งนะ ตายหลังตาย คือตายแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองตายเนี่ย เรื่องนี้หลวงพี่เคยได้ยิน หลวงพ่อทัตตชีโวเล่าให้ฟัง ฟังจากเทปมงคลชีวิตของท่านนั่นแหละ จำไม่ได้แล้วมงคลไหน ฟังตั้งแต่หลวงพี่อายุ อายุเท่าไหร่ตอนนั้นนะ ฟังท่านตอนอายุ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีอะ ประมาณอายุ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ปีประมาณนั้นเนี่ย ตอนนี้ ห้าสิบสี่ แล้วกี่ปีแล้วจ๊ะ สิบหก ยี่สิบหก สามหก สี่หก สามสิบ กว่าปีแล้วฮะ ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านอยากรู้ว่าลุงของท่านเนี่ยตายแล้วไปไหน ท่านก็เลยไปกราบยาย ยายก็สอนนะ สอนนะ สอนให้ท่านฝึกสมาธิ แล้วก็ให้ไปดูเองเลย ว่าลุงของท่าน ตายแล้วไปไหน ก็ปรากฏว่า ก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เข้าไปเป็นรุกขเทวดานะ อยู่ที่ต้นไม้ หน้าบ้านนั่นแหละ